ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาเอางัวชุดใหม่นะครับพี่น้องครับ จากหรรษาฟาร์มนะครับเด้อ เพิ่นมีงัวท้องมาฝากพี่ฝากน้องนี่ เป็นงัวท้องมีไซส์ใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ งามๆ นะครับเนาะ นี่มีหัวโล้นก็มีนะครับพี่น้องครับ ราคากะสิเปิดให้เบาๆ เลยว่าซั่นพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับเนาะ ผู้ใดอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ตัวแดงๆ งามๆ ราคาเบาๆ นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบุญชูกะสิพามาเบิ่งกัน พิกัดกะอยู่ที่บ้านเปือย ตำบลหนองโก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้องเด้อ เอานี่ล่ะ ก่อนอื่นกะสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับทางน้องแตงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องแตงมีแม่ท้องมาจักตัวครับ
มีประมาณสี่โต ห้าโตค่ะ ห้าโต
มีประมาณสี่ถึงห้าตัว แล้วก็มีงัวสาวนำเนาะ
สาวตัวหนึ่ง เอ้ย สาวตัวหนึ่ง แล้วก็งัวบีฟมาสเตอร์ กับพ่ออนาคตพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง
ครับผม ตัวแรกเบอร์หนึ่งแตงจะตัวใด
เอาตัวนี้ค่ะ
เอาตัวอยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับผม เอาตัวอยู่ต้นคลิปนี่แหละครับผม นี่ตัวนี้บักใหญ่เด้อครับพี่น้อง เป็นงัวท้องนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เออ งัวท้องเงาหางใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง นี่เด้อ เดี๋ยวเด้อ เอาตัวนี้ท้องกับพ่อใด ท้องจักเดือนแล้ว
ท้อง KF31 ได้ 2 เดือนค่ะ
ตัวนี้ท้อง KF31 ได้ 2 เดือนเด้อครับพี่น้อง
ท้องแรก
เบิ่งแล้วเป็นงัวสาวท้องแรกนะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ สูงเท่าไหร่ครับ
กัด 142 43 อยู่จ้ะ
142 143 ได้เด้อครับพี่น้องครับ เอาเดินหน้าไปอีกลูก ไป เด้อ
ย่างเร็ว
นี่นะครับ
มา มา
นี่นะครับ เดี๋ยวเดินไปลูก เดินไป นี่เงาหางบักใหญ่นะครับพี่น้องเด้อ เราจะอวยไอ้ใส่แสงให้อีกนิดนึงนะครับพี่น้อง เอาเดินไปลูกไป
งัวดูกหมู
งัวดูกหมู โอเค อ่ะ โอเค มุมนี้ได้แล้ว อ่ะ นี่เราจะพาถามราคาให้ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอ้ย กัน เออ ทางนี้ก็ได้ ตัวนี้แตงเปิดที่เท่าไหร่
39,000 บาทจ้ะ
ตัวนี้ 39,000 งัวตัวตันๆ ตัวงามๆ นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่เด้อ 39,000 หลังตรงๆ หนังหนาๆ เลย หางยาวลากดินนะครับพี่น้องครับ เอาเล็บบ่มีปัญหาดอกครับผม
ย่างลูกย่าง
เอาหางใหญ่ๆ นะครับเนาะ
เออ
เออ อ่ะ นี่ เดี๋ยวได้พี่น้องผมพยายามอวยงัวกันนะครับ เออ เอาอย่าเต็งแบบนี้ นี่นะครับ 39,000 นะครับ นี่เบิ่งหน้าตาเบิ่งชัดๆ ไหล่กว้างๆ นะครับเนาะ เออ นี่นะครับ นี่เบิ้งมุมนี่บัดนี้39,000ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมแข้งขาบักใหญ่เด้อพี่น้องครับ นี่เราให้เบิ้งท้ายอย่างชัดๆนะครับเนาะ นี่ เบิ้งท้ายเต็มๆนะครับ อ่ะจอดได้มุมแล้วบัดนี้อ่ะนี่ละ39,000ตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง จะให้เบิ้งแนวหลังเบิ้งเล็บ นะครับ อันนี้คือเบอร์หนึ่ง ใหญ่ๆลึกๆนี่แหละครับผม ตัวที่สองแตงเจ้าตัวใด
ตัวนี้ค่ะ
อ่ะเบอร์สองนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ้ง ตัวนี้ก็เป็นงัวทองแรกคือกันนะครับพี่น้องเด้อ งัวทองแรกทองสาวนะครับเนาะ ตัวนี้กับบักใหญ่คือกันนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง4 เดือนกับช็อกโกแลตค่ะ4 เดือนกว่าแล้วล่ะ
ตัวนี้ท้อง4 เดือนกับช็อกโกแลตเด้อครับ4 เดือนกว่า
แม่นค่ะ
ส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ145บวกอยู่ค่ะ
ประมาณ145บวกเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่145ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้39,000 บาทคือกันค่ะ
ตัวนี้ก็39,000คือกัน ราคานี่ดิส่งฟรีฮอดไสครับ
200 กิโลเมตรค่ะ
อันนี้ส่งฟรี200 กิโลเมตรสุดโตเด้อพี่น้องครับ นี่ เล็บบ่มีปัญหาให้เบิ่งเล็บเด้อครับพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาเบิ่งมุมนี่บัดนี้ นี่ล่ะ39,000นี่ตัวใหญ่ๆ มาเบิ่งตัวจริงนี่บอกหรอกพี่น้องครับย่างคุ้มเลยล่ะครับผม ตัวบักยาวเลยนะครับตัวจริงๆงามพร้อม
ยาว ยาว
นี่ เบิ่งหน้าตา39งบประกันทองนะครับพี่น้องครับ มาของดีของงามกะมาเลือกเอาครับผม
ยกคู่กะราคาพิเศษค่ะ
ถ่ายยกคู่ราคาพิเศษให้ว่าสั่นครับ
จ้ะ
ยกคู่ราคาพิเศษเอาเบื้องหาง นะครับเครื่องดำโครงสร้างใหญ่ดีพี่น้องเห็นชัดปะ นะครับเอาเบื้องไกลๆเลย หันทางนี้ลูก นี่ นี่ตัวใหญ่เด้อครับตัวจริงนี่พี่น้องเดี๋ยวติดรอเบื้องอีกข้างซ้าย ของน้องเนาะเอาเบื้องแต่สัดๆเด้อครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดเฝ้าก็เลื่อนเอานะครับ นี่ ด้านซ้ายบ่ปานบ่ดัง เอาดูชัดๆเดี๋ยวให้เบื้องแผ่นหลัง ไกลๆนะครับ สองเบอร์ตามนี้บ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ เบอร์ที่3ครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
เบอร์ที่3เอาเป็นหัวโล้นนี่ครับพี่น้องบัดนี้ ตัวนี้กับตัวใหญ่คือกันมาเบิ่งว่าเพิ่นท้องพ่อใดโล้นแล้วโบดเข้ม ตัวนี้ท้องพ่อใดครับน้องแตง
ตัวนี้ท้องทศพลแยกเพศจ้ะ
ตัวนี้ท้องกับทศพลแล้วก็ใส่แยกเพศให้เด้อครับพี่น้องครับ
6 เดือน
6 เดือนแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงกะ145บวกคือกันค่ะ
สูง145บวกเด้อครับพี่น้องครับ เอา แตงเปิดเท่าไหร่ฮะ
45,000 บาทจ้ะ
ตัวนี้ 45,000 นะครับ ผู้ใดหางัวหัวโล้นอยู่กะมาเอาตัวนี้ไปได้นะครับ พี่น้องครับ 45,000 เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้านะครับเนาะ นี่ โบดเข้ม 45,000 ตัวลึกๆ นะครับ เล็บบ่มีปัญหานะครับ อ่ะ นี่นะครับ 45,000 มักบ่พี่น้อง อันนี้ยืนนี่พื้นมันเอียงซื่อเด้อพี่น้องเด้อ หม่องข้างหน้ามันต่ำมาซื่อครับ นี่เบิ่งเอา มาดูตัวจริงได้เลยนะครับ อ่ะ บดแบบจัดเต็มนะครับ งัวลูกใด ลูกแรกบ่
ลูกแรกคือกันค่ะ
งัวลูกแรกเด้อพี่น้องครับ สีด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ด่างดอกครับผม อ่ะ นี่ตัวใหญ่ๆ นะครับ เอา นี่ อ่ะ 45,000 เบิ่งมุมนี่พี่น้องครับ เอา ต่อเอาส่งฟรีอีก 200 โลเด้อครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งชัดๆ เบิ่งแผ่นหลังบักอย่างแตกอย่างเต็มเลยเด้อครับเด้อ อ่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูแผ่นหลังนะครับ อ่ะ สามเบอร์แล้วพี่น้องครับ ใส่ใหญ่ๆ ทั้งนั้นนะครับ ตัวที่สี่ครับ
เอาตัวนั้นค่ะ
ตัวที่สี่นะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้อง 4-5 เดือนนี่แหละค่ะ
ตัวนี้เป็นงัวท้อง 4-5 เดือน
ท้องช็อกโกแลต
ท้องช็อกโกแลตนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ลึกดีคือกัน ท้องจักเดือน 5 เดือน
ลูกสองในท้อง
ลูกที่สองในท้อง ส้นสูง
ประมาณ 140 ค่ะ
140 เด้อครับพี่น้องครับ อ่างนะครับเนาะ อ่ะ เบิ่งข้างหน้า นี่ ราคายังเบิ่งกัน อ่างใหญ่ดีอยู่พี่น้องครับ นี่ เต็มดีแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้นี่แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
23,500 จ้ะ
ตัวนี้ 23,500 เด้อพี่น้องเด้อ 23,500 นะครับ 23,500 อ่ะ เป็นงัวบดๆ นะครับพี่น้องครับ นี่ใส่ 140 นะครับเนาะ ขาบ่ทกบ่ถอนตำหนิบ่มีหรอกครับผม อ่ะ เบิ่งด้านซ้ายนะครับ 23,500 อันนี้คืองัวประกันท้องเด้อพี่น้องครับ ประกันท้องนะครับ ลูกที่สอง แต่ว่าก็ถือว่ายังสดดีอยู่ เอา ขอบหูดำๆ เล็บไม่มีปัญหา นี่เบิ่งมุมสูง มาเลือกเอาพี่น้องครับ มักตัวใด เครื่องดำนะครับ 23,000 แต่ตัวนี้นี่งามอย่างตัว 45,000 นี่ นี่ อ่ะ มาเลือกเอา ต่อไปเบอร์ที่ 5 นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ค่ะ
<coughs> ตัวนี้ก็ท้องคือกันแม่นบ่
ท้องจ้า
โอ้ ตัวนี้ว่าไอ้ย่างสาวเลยพี่น้องครับ
สาว สาว สาวสาวอยู่
สาวๆ แต่ว่าท้องเดี๋ยวมันยืนเอียงเลยพี่น้องเด้อ ท้องจักเดือนท้องพอใด
ท้อง 5-6 เดือนนี่แหละค่ะ ท้องกับไอ้ตัวนี้ท้องกับวีโก้ค่ะ
ท้องกับวีโก้เด้อครับ แม่นค่ะ พี่น้องครับ 5 ถึง 6 เดือนนะครับเนาะ เออ นี่ เอาเบิ่งท่ายาง แม่นี่สูงเท่า 140 เท่าใด
140 บวกอยู่ค่ะ
เอาใส่ 140 บวกเด้อพี่น้องครับ ท้องกับวีโก้ งัวสาวท้องแรก แตงเปิดเท่าไหร่
28,000 บาทจ้ะ
อ่ะ ตัวนี้ 28,000 เด้อพี่น้องครับ ได้งัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้องครับ เอา แต่มันบ่ท้องก็สิ 20,000 กว่าคือเก่านั่นแหละตัวนี้
ค่ะ นมกำลังไข่ งัวสาวเนาะ
นมกำลังไข่ นมบ่มีติ่งเลยพี่น้อง นมยางงามเลยแหละ นี่ขอบหูดำนะครับเนาะ ตัวยาวดีอยู่เด้อพี่น้องครับ 28,000 เนาะ เอา นี่ต่อเอาครับ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กะมาเอานะครับเนาะ นี่การเดินการย่างตำหนิบ่มีดอกครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางขวาน้องเขานะครับเนาะ เออ ด้านขวากะบ่มีปานบ่มีด่าง นี่เบิ่งเอา เออ นี่นะครับ เบิ่งชัดๆ เบิ่งมุมนี้ครับพี่น้องครับ 28,000 ต่อเอาพี่น้อง จะให้เบื้องหลังไกลๆ นะครับ เบิ่งมุมสูงไปนำ อ่ะ เลือกเอาพี่น้อง นี่ ผู้ใดมักงัวแดงแดงๆ งามๆ แล้วก็แต่ละตัวนี่สดๆ เลยนะพี่น้องเด้อ นี่มาเลือกเอาครับผม เออ แต่สิพาเบิ่งตัวต่อไปครับ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวสาวเนาะ ตัวต่อไปเนาะ
ค่ะ เอาตัวนี้
งัวสาวตัวต่อไปนะครับ โอเค อ่ะ
เล่มดี
นะครับ เอาเบิ่งสีในบักขามพี่น้อง ตัวนี้หนังย่างหนาแล้วก็ย่างลึกเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้น้องงัวจักเดือนครับ
งัวประมาณ 8-9 เดือนค่ะ ลูกแจ็คพอต
ลูกแจ็คพอต สูงเท่าไหร่ 130
130 บวกอยู่จ้ะ
เออ ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
25,500 ค่ะ
อ่ะ 25,000 เด้อครับพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดว่าเห็นทายยืนเมื่อกี้ก็เบิ่งทามเดินขึ้นไปนะครับพี่น้องครับ น้องเขาค่ากินหญ้าเก่งๆ นะครับ หนาๆ 25,500
25,500 จ้ะ
25,500 เด้อพี่น้องครับ เอา เขาเฮ็ดให้จนหายแล้วเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เบิ่งความหนาแล้วก็ผู้ใดเน้นในเรื่องของเม็ดสีนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เลยล่ะ อ่างๆ ลึกๆ นะครับ ใส่กะ 130 บวกจะมั่งตัวนี้ นี่เงาหางใหญ่ๆ นี่แหละครับผม อ่ะ นี่เลือกเอานะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ ผมเอายกหน้าขึ้นให้พี่น้องเบิ่งอีกจักหน้อยกัน เอาลุกขึ้นกันลูก เออ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งท่ายืนก่อนนะครับเนาะ นี่ 25,500 นะครับเนาะ นี่เบิ่งหน้าตาเอานะครับ
จะสิก้มกินได้ด้วย
นี่สิก้มกินนี่พี่น้อง เออ เห็นเนาะ เอาจับยกขึ้นก็ยืนยกหน้าขึ้นได้
ยืนดีๆลูก
ยืนดีๆยกหน้าขึ้นก่อนเบื้องหนังคอเบื้องตั้งคออยากเห็นชัดๆหน่อยหรอกพี่น้องนี่ ขาหน้ายับนิดนึง นี่ครับมันยืนงามโพดพี่น้องครับนี่ เอา 25,500 ต่ออีกลูกของช็อกโกแลตตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมต่อไปก็สิพาไปเบิ่งงัวสาว บีฟมาสเตอร์แล้วก็กับงัวอนาคตพ่อพันธุ์ครับ พี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์สีแดงเข้มกับงัวบีฟมาสเตอร์เด้อครับเอาแบบธรรมชาติปล่อยกินหญ้าอยู่นี่พี่น้องแบบบุฟเฟ่ไปเลย ตัวนี้แตงไอ้ลูกพ่อได้จักเดือนละ
ลูกช็อกโกแลต 8-9 เดือนจ้ะ
นี่ลูกของช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง8 ถึง 9 เดือนแต่ว่าตัวสูงใหญ่ครับพี่น้องตัวจริงนี่เบิ้งอันนี้คือให้เน้นไปเบิ้งเม็ดสีเด้อครับพี่น้อง แล้วก็กินเก้งย่างคักนะครับพี่น้องครับนี่เอาเบิ้งแผ่นหลังเบิ้ง มุมหน้าสีแบบสีเดียวเลยเด้อพี่น้องเด้อ สูงใน135ได้บ่ตัวนี้
130 บวกบวก
130 บวกบวกเด้อครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่ นี่ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ 19,000จ้ะ
นี่ 19,000ครับพี่น้องครับตัวนี้ผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์ที่เน้นในเรื่องของเม็ดสีนะครับพี่น้อง ไข่สองใบเด้อครับพี่น้องครับไข่ดำนะครับ นี่หางบักยาวเลยครับตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวผู้ใดอยากเบิ้งบีบจังเบิ้งกันนะครับเนาะเอาตัวผู้ให้พี่ให้น้องเบิ้งชัดๆก่อน สีด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ดังนะครับเอาสีเดียวกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
สีเดียวกันจ้ะ
นี่ สีเดียวเลยนะครับ นี่ กินเก่งเก่งพี่น้องครับนี่ ตั้งแต่มาฮอดไหมกินอยู่นี่ไหมครับ นี่ตำหนิบ่มีตำแต่งเนาะ
บ่มีจ้ะ
ตำหนิบ่มีเด้อครับเดี๋ยวให้เบื้องหน้าตรงๆนะครับนี่กินเก่งบักคักเลยครับผม
บ่ยอมออกไปเลยมันกินหญ้า
ดูหน้าตรงๆนะครับ นี่แหละ เบิ่งเอานะครับ ขอแข้งขอขาสวยๆงามๆนี่แหละ 19,000ผู้ใดอยากได้ก็เอาเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่ละ 19,000เอาสวยๆเลย ตัวต่อไปสิพาเบิ้งไงบีฟมาสเตอร์นะครับเนาะ นี่โอเคแล้วครับบีฟมาสเตอร์นะครับเนาะ
พอละ
ตัวนี้บีฟมาสเตอร์นี่ งวจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ9 เดือนกว่าค่ะ
ประมาณ9 เดือนกว่าแต่ว่าตัวใหญ่ตัวลึกเลยแหละครับพี่น้องสีกับแดงเข้มคือกันนะครับเนาะ
เป็นเลือดสูงเลยล่ะ
เป็นไอ้บีฟมาสเตอร์เลือดสูงนะครับพี่น้อง
ค่ะ หูพร้อม
หูพร้อม สูงกับสีเท่าไหร่130หรือมั้งตัวนี้เนาะ
ได้ค่ะ
130ได้นะครับพี่น้องครับเบื้องแข้งเบื้องขาบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวนะผมมาถังนี่ออกกัน แข้งขาใหญ่ๆนี่นะครับเนาะ
บ่มีตื่น
นี่เอาถังออกกันนี่
หูค่ะโพด
นี่นะครับ ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
27,500 จ้ะ
ตัวนี้ 27,500เด้อครับพี่น้อง นี่เบิ่งเอาตัวใหญ่สีแดงเข้มสีซ้ำกันกับตัวผู้เมื่อกี้พุ่นละครับ นี่ตัวนี้ก็กินเก่งดีขึ้นกันนะครับ
ลูกบิ๊กบาว
ลูกของบิ๊กบราวน์เด้อครับพี่น้องตัวนี้มีใบให้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
มีใบเอกสารให้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดหาบีฟมาสเตอร์อยู่หม้อตัวนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวบรรทุกสิพาเบิ้งถ่ายพาเบิ้งก้นหาง นี่บักใหญ่ย่างเต็มเลยเด้อครับเด้อ เอา ย่างเต็ม อันนี้ก็สีแดงแบบ ทั้งตัวเลยเด้อครับพี่น้องครับ สีเดียวเลยนะครับเนาะ
เลี้ยงดีๆ กะบ่โดนกะได้ผสมดอกค่ะ เพราะว่างัวพันธุ์นี่มัน
นี่ ทับไวแม่นบ่
ผสมไว แม่นจ้ะ
อ่ะ เอาเบิ่งมุมนี้ครับผม นี่ละ ราคาเท่าไหร่ก็แต่
27,500 จ้ะ
27,500 เด้อพี่น้องครับ เอาเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาดอกครับผม นี่ 27,500 หรืออยากจะยกคู่ผู้แม่ตัวนี้ไปก็ได้ครับเนาะ อ่ะ นี่เบิ่งเทียบสีใส่กันครับพี่น้อง สีแดงใหม่บักคักนะครับ เอาของหรรษาฟาร์มก็น่าจะมีให้ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องครับ อยากได้ก็มาเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ